สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ เอ็มมิก้าเรซซิ่ง อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันดีของลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้าจะมารับรถแล้วคันนี้นะคะ สมบูรณ์แบบแล้วแต่งครบแต่งเต็มแล้วนะคะ คันนี้พร้อมส่งมอบแล้ว เดี๋ยวเอ็มมิก้าพาไปดูรายละเอียดคันนี้กันลึกๆเลยนะคะว่า ตกแต่งอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างไปเริ่มด้านหน้ากันเลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ แดงดำนี่สวยดุนะคะ ตัวเนี้ยเป็นตัวครอบ แล้วก็ตัวเนี้ยไปทำสีตัดมานะคะ ตัดดำกับแดง เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากลูกค้าชอบนะคันนี้อยากได้แบบนี้อ่ะสั่งมาเมก้าก็ทำให้ แล้วก็มี ตัว อักษรที่เป็นอะคริลิกนะคะ คำว่า Triton Sport อ่าชิ้นงานตัวนี้จะเป็นงานชุดครอบหมดเลยนะคะเมก้าจะใช้เป็นตัวงานชุดครอบ นะคะ จะไม่ทำสีนะ เพราะว่า ในระยะการใช้งานนะคะ บางทีลูกค้าอาจจะอยากได้ตัวกระจังหน้าเดิมก็สามารถถอดออกได้เนาะ นะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ ชุดครอบเหมือนกันนะคะ ครอบตัวสี เป็นสีดำด้าน สวยดุ แล้วก็ ครอบไฟตัดหมอก อือหือ อลังการงานสร้างเลยนะคะ ชิ้นชิ้นในส่วนของตัวชิ้นงานพวกนี้จะเป็นตัวของแถมที่เอมิก้าแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะอ่ะชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวชุดครอบกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้ครอบกันชนเข้าไป นะคะเอ่อเป็นสีดำด้านแล้วก็มีสีบรอนซ์เงินตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหูแดงตัด นะคะ ตรงนี้ อ่ะดูได้เลย อ่ะ วันก่อนที่เอมิก้ารีวิวเนี่ยก็คือยังไม่เต็มเนาะเพราะว่ายังไม่มีในส่วนของตัวราวหลังคาที่เพิ่มมา แล้วก็ roll bar หลังนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละชิ้นกันเนาะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะคะ ที่ติดตั้งให้ นะคะ แล้วก็ แม็กกระยางนะคะ แม็กยางวันนี้นะคะ แม็ก ใช้เป็นในส่วนของตัวลายดอกไม้นะคะ ขนาดขอบสิบแปดนิ้ว ส่วนยางเราใช้เป็นยางฮันคุก ลูกค้า request มาขอฮันคุกเลยนะคะ ถามว่าแพงไหมแพง แต่ก็ให้ได้ไหมให้ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแคมเปญที่ match กันไปนะจ๊ะอ่ะ แล้วก็ตัว เอ่อ ซีรีส์ยางก็เช่นเคย สองหกห้าทับหกสิบ นะคะ อาร์ สิบแปด นะคะ ถ้าใส่เป็นในส่วนของตัวขอบ สิบแปด เนี่ยแก้มยางที่เราใส่ให้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นั่นเองนะคะอ่ะ แล้วก็มาดูด้านข้าง ด้านข้างก็มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ลายที่ติด มีเยอะมาก เลือกเอาชอบแบบไหนติดแบบนั้นนะคะ ลูกค้า อันเนี้ยเอมิก้าให้สิทธิ์ลูกค้าเลือกได้เลย เกี่ยวกับตัวสติกเกอร์นะคะ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบจริงๆนะคะ ตัวเบ้านะคะ ใช้เป็นครอบหมดเลยนะคะ ครอบเบ้า ครอบมือจับนะคะ เห็นไหม ตัวเนี้ยเราใช้เป็นงานครอบนะคะ จะไม่ได้ทำสีเนาะนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ส่วนตัวราวหลังคา เนี่ยค่ะ ราวหลังคาตัวเนี้ย จะติดเพื่อในส่วนของความสวยงามนะคะ ตัวเนี้ยจริงๆมันจะมีอยู่สองงานนะคะ งานที่เป็นตัวนี้ก็คือเหมือนเอาตรงๆก็เป็นงานแปะกาว เขาเรียกว่างานแปะกาวเนาะ ติดเพื่อความสวยงามแต่ว่าใช้งานเอ่อ ไม่ได้นะ นะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งถ้าใช้งานได้จริงเลยก็จะแพงหน่อยนะคะ แต่ว่า ตัวนั้นมันขึ้นอยู่กับ การใช้งานลูกค้า แต่คันนี้เราแต่งเพื่อความสวยงามนะคะอ่ะ แล้วก็ชิ้นต่อมาอย่างที่เอมิก้าบอกนะคะ วันนี้เราใช้เป็น roll bar เหล็ก ของ Outlander นะคะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวแขนยาวนะคะ ตัวแขนยาวเนี่ยมันก็จะทรงประมาณเนี้ยเห็นไหมคะ ก็จะดูดูสวยแล้วก็มีไฟเบรกข้างหลังตัวเนี้ย มีไฟเบรกข้างหลังตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหม อ่ะเห็นไหมคะ พอเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยไฟเบรกดวงที่สามจะขึ้นตรงนี้นะคะ ตัวเนี้ยต่อไฟนะคะ มีมีมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวแขนยาวตัวเนี้ยจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกมานะคะ แต่ถามว่าตัวนี้แพงกว่าไหมก็แพงกว่าอยู่แล้วแหละ แต่เราก็สามารถไป match กับแคมเปญที่ที่ตกแต่งที่แถมให้ลูกค้าได้เนาะนะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น ตัว ครอบไฟท้าย นะคะ เนี่ยครอบไฟท้าย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ภายนอกนะคะ ที่เรามีการตกแต่งที่เรามีการติดตั้งให้ลูกค้าที่เรามีการ ทำแคมเปญหรือแถมให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวภายใน เปิดเปิดประตูให้หน่อยค่ะ อ่า ภายในนะคะ ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวเบาะหนัง เบาะหนัง มีด้ายดำ ด้ายแดง ด้ายครีม สั่งได้ แต่คันนี้เอมิก้า ติดเป็นดำด้ายดำนะคะ เพื่อความเรียบหรูและก็ดูดีเนาะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ในส่วนของตัว จี แอล เอส Auto นะคะ ก็ ด้านผู้โดยสารเนี่ยจะมี ตรงนี้เป็นอะไรอะที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ มีที่พักแขนนะคะ ให้ นะส่วนภายหน้า เอ้ย ด้านหน้า ก็เนี่ยค่ะ คอนโซล มีจอให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะ ไม่มีกล้องข้าง เอ่อเขาเรียกอะไร ไม่มีกล้องด้านหน้า แล้วก็ไม่มีด้านข้าง ไม่มีกล้องรอบคันนั่นเอง มีแต่กล้องถอยหลังนะคะ กล้องถอยหลังเราเข้าเกียร์ อาร์ ปุ๊บ กล้องก็จะขึ้นนะคะ อ่า ประมาณนี้ รถหอมมากเลย เพราะเราแถมน้ำหอมเลยนะคะเนี่ย พิเศษมากๆ สวยงามนะคะ ก็คันนี้เนี่ยก็คือว่าถือว่าครบแล้วนะคะ full option แล้วนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะคะ ล้างขัดเคลือบสีรอลูกค้ามารับแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้ามารับรถแล้วดีใจมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะ วันที่เก้า เดือนสิบสองอ่าอย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจในส่วนของตัวรถ Mitsubishi ทุกรุ่นนะ ทุกรุ่น หรือจะเป็นในส่วนของตัวกระบะนะคะ ที่เป็นสี่ประตูนะคะ หรือเป็นแคปนะคะ รุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าสนใจก็ติดต่อเอมิก้าได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ นะคะ เอมิก้ายินดีนะคะ ให้คำปรึกษาและก็ยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเอมิก้าวันนี้สวัสดีค่ะ